อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ ทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวันและ ฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังและก่อนที่เราจะได้ฟังขอให้พวกเราทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพ ความผิดบาป ที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้หลงทำผิดบาปต่อผู้อื่นโดยไม่ได้เจตนา ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 29 ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงวางใจเราด้วยหมดทั้งชีวิตของเจ้าการงานของเราในชีวิตของเจ้าจะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพึ่งพาในเราของเจ้าสิ่งนี้รวมถึงความไว้วางใจของเจ้าที่มีต่อเราในยามวิกฤตหรือในยามที่ ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ บางคนล้มเหลวอย่างน่าเศร้าในเรื่องนี้เมื่อเผชิญกับความยากลำบากในขณะที่บางคนก็พึ่งพาในเรามากที่สุดในช่วงเวลานี้ยิ่งไปกว่านั้นจงไว้วางใจในเราทุกเวลาอย่างมั่นคงหลายคนที่พึ่งพาในเราในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากกลับหลงลืมเราเมื่อถึง ขออภัยค่ะเมื่อสิ่งต่างๆดีขึ้นความยากลำบากคือสิ่งที่ทำให้เจ้ารู้ว่าเจ้าจำต้องพึ่งพาในเราในขณะที่หนทางที่ราบรื่นอาจนำเจ้าไปสู่การพึ่งพาในตนเองได้อย่างไม่รู้ตัว ลูกเอ๋ยเราห่วงใยเจ้าไม่ว่าจะเป็นความไว้วางใจในเรื่องเล็กน้อยของแต่ละวันหรือจะเป็นในยามชีวิตต้องพบกับความทุกข์ยากลูกเอ๋ยเจ้าอาจคิดว่าไม่มีใครสังเกตเห็นแต่เราผู้อยู่เคียงข้างเจ้าเห็นและ ยินดีในความไว้วางใจนั้นเพราะเรา ไว้วางใจ เพราะความไว้วางใจในเราเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้าเติบโตขึ้นในเรา อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 40 ข้อ 4 คนที่วางใจในพระยาเวห์ก็เป็นสุข คือคนที่ไม่หันไปหาคน จองหอง หรือพวกที่หลงเจิญไปตามพระเทียมเท็จ สดุดีบทที่ 56 ข้อ 3 ข้อ 4 เมื่อข้าพเจ้ากลัวข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจข้าพระองค์จะไม่กลัว เนื้อหนังจะทำอะไรข้าพระองค์ได้ สดุดีบทที่ 62 ข้อ 8 ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เสลา อิสยาห์บทที่ 26 ข้อ 3 ข้อ 4 พระองค์ทรง พิทักษ์ผู้ที่มีใจแน่วแน่ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ จงวางใจในพระยาเวห์เป็นนิจ เพราะพระยาเวห์คือพระยาเวห์ทรงเป็นศิลา นิรันดร์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยคอยตักเตือนสั่งสอนและคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ ยามทุกข์ยากลำบากก็ขอให้เราอย่าได้หลงลืมพระองค์ที่จะเดินไปกับพระองค์และทูลทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีปัญหาให้พระองค์และขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอให้ทุกคนที่จะ ไม่ทิ้งพระองค์ และไม่ หันไปในทางผิดๆหรือในทางเก่าที่เราได้เคยเป็นมาขอให้พวกเราทุกคน จะเชื่อมั่นในพระองค์และจะเดินไปกับพระองค์ และจะเป็นผู้ที่แบ่งปันพระวจนะของพระองค์ให้ทุกคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์รักพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกทุกคน รักพระองค์ ที่จะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและเมตตา ลูกทุกคน ลูกอยากจะรักพระองค์จนสุดจิตสุดใจสุดสิ้นวิญญาณของลูกลูกขอให้พระองค์ทรงเมตตารักลูกและอยู่กับลูกอย่าได้โปรดทอดทิ้งโปรดนำให้รักของพระองค์ที่มากๆให้แก่ชีวิตของลูกทุกคน ลูกทุกคน เป็นเพียงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเอามาขัดเกลาเลี้ยงดูขอให้พระองค์ทรงเมตตารักลูกทุกคนที่พร้อมจะรับใช้พระองค์ที่พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งลูกทุกคนลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรง ดูแลเลี้ยงดูไม่เคยทอดทิ้งเป็นที่พึ่งที่ปรึกษายามลูกทุกคนมีปัญหาตลอดมาลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พี่น้องคะให้เราหันเข้ามาพร้อมใจกันที่จะ อธิษฐานวิงวอนต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตา ปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติภัยจากสงคราม และภัย จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆขอให้จบสิ้นลงขอพระองค์ทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้สิ่งร้ายๆได้หลุดไปจากประเทศไทยสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะปกป้อง คุ้มครอง ประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามในครั้งนี้ที่จะไม่ยืดเยื้อกลายเป็นสงครามโลกขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครอง ประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งลูกได้อาศัยอยู่นี้ที่จะเป็นประเทศที่มีสันติสุขเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกขอให้ภัยพิบัติต่างๆ จากธรรมชาติที่จะไม่มาทำให้ ประเทศ สหรัฐอเมริกาเสียหายและ สิ่งชั่วร้ายต่างๆที่จะไม่เกิดขึ้นขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าเพราะนอกจากพระองค์แล้วไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถ ช่วยเหลือทุกประเทศได้ลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ลูกและทุกคนที่ลูกอธิษฐานทูลต่อพระองค์ได้ประสบความสำเร็จพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา ชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ และไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเถิดและลูกทุกคนขอถวายชีวิตของลูกทุกคนที่มีอยู่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนฝ่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับลูก ลูกทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ